สวัสดีค่ะจรัสสุดา channel มาทักทายวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งโลบีเวียแล้วก็อิชินอฟที่บานนะคะ มีผึ้งมาช่วยผสมเกสรด้วยค่ะเพื่อนดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอิชินอฟ จี หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรหัสสีนะคะ สวยเหมือนกัน สังเกตดูที่ตรงขาผึ้งนะคะ ที่เป็นก้อนสีเหลืองๆเห็นไหมคะ อันนั้นก็คือตัวเกสรนะคะ ที่ผึ้งเขาจะเอาไป ที่รังของเขานะคะ เห็นไหมคะ ก้อนกลมๆนี่ค่ะ